เออเปิดเปิดมาถึงเปิดมาถึงมันก็เล่นกูเลยว่ะมามาเดเอ้ย มาเด มาเดมาเดน้องมาเดมาเด
Nice, good job, G.
easy นี่ไง แม่งโดนขวานนะกูเพื่อน อะไรวะทำไมคนจะมาโดนขวานกับกูเยอะเลยวะ อืมกูเปิดก่อนไง easy
มาแล้วมอส
เดี๋ยวกูจอยแม่งอีกรอบไงฮะ
มาแล้ว
เดี๋ยวกูทีวีไปหาอยู่ไหน
เฮ้ยมาแล้วกูเฮียไม่มีอะไรเลย
แล้วต้องกูมีอะไรบ้างไงเฮีย
กูตาแกกัน
แคน C I E A T I Q สองร้อย
เฮ้ยไป กดบี ซื้อปืนไม่ได้วะ
ไม่ใช่เฮีย can invite มันชื่ออะไรวะ N I N E เหรอ
เออนี่นี่
ใช่ละ เฮ้ยกูเจอคนว่ะ
วะไหนวะ
เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย
เทียบเทียบมึงด้วย
คนมาฆ่าตัวตายละ
ฮะ
มามาที่พี่อะกู
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ยเฮียอย่าเพิ่งโอ้ย
รอ ไปแล้ว
โอ้ยโอ้
ไปแล้วไอ้
โอ้ my god
เหี้ยปืนดูดน็อต
โอ้ my god อ่าเรียบร้อยเพื่อน
น็อตตายเลย
เรียบร้อยเพื่อนไม่รอด
เฮ้ยมา
สร้างอะไรอ่ะหรือว่าอะไร
เนี่ย
เฮ้ยกูเจอบ้านนี่ว่ะกูเจอบ้านแบบบ้านคนที่มันไอ้นี่ว่ะพังแล้วอ่ะ
มาได้ ลองดูเดี๋ยวเผื่อมีเว้ย
มันมีรอยกระเป๋าด้วยว่ะ มีที่นอนสองอันว่ะเฮียแล้วท่านจะ
เหี้ยเพิ่งโดนเล่น
เฮ้ยสามอันแล้วท่านจะพ่อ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 แม่ลูกชัวร์
เพิ่งโดนเล่นไปเมื่อกี้เดียว
<laughs> สามอันเลยว่ะน่าจะพ่อแม่ลูกได้เลยอะถ้ากูเดานะ มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ดูแบบที่เลย ได้ปืนแล้วว่ะ
กู กูไล่หาดูของแบบ ผมแม่งโคตรแบบโคตรอดอยากกันไหนเฮียแม่งเอาไปทุกอย่างเลยอะ เฮียมีหนังสัตว์ เฮ้ย
เฮ้ยใครยิง
เฮียป้อมปืนยิงตายสัตว์
อย่า
<laughs> ยังยังกูมึงชุบกูได้ได้ปะ เออเดินมาชุบกูเลยระวังป้อมปืนนะไอ้เฮียไอ้หลังไอ้หลังนะที่มันกำลังวิ่งมา
กูจะรอดไหมเนี่ยมอส
นี่ไงวิ่งวิ่งอ้อมๆมามันเป็นเนินเขา เออเนี่ยรอดอยู่
Fucking noob, fucking noob, fucking noob, fucking noob ไอ้ดำเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ยิงกูไอ้สัตว์
เอานี่ไปมอสนี่ไปเหี้ย
เหี้ยฝากก็ไอ้สัตว์
ขอยามอสยา
ไม่ยิงกูเฉยเลยไอ้เหี้ย
เอาปืนมาด้วยเหี้ย กูว่ามึงได้ใช้มากกว่ากู
ปืนเหรอ
นี่ไปด้วยเออเหี้ย นี่ไปด้วยอ่ะเหี้ย
เหี้ยมึงให้กูหมดเลยเหรอวะ
เออกูจะตายแล้วเหี้ย
แดงแดงกูฝากไอ้เหี้ยดิ
อะไรอะ
กูจะไปสั่งหามันเหี้ย บึ้มตรงไหนวะ
ลามอ่ะ
เฮ้ยแดงมีคนวิ่งมาแดง ทิศร้อยสี่สิบอะ มันมันใส่ตัวเต็มด้วยวะหูสองตัวเลยสองตัวเลย
ตรงไหนกำแพงเหรอ
นู่นนู่นนู่นทิศร้อยสามสิบอะน่ะที่เราวิ่งมาเห็นนะ
กำแพงอะ เออแล้ว
โอ้ยเฮีย
ไหววะเฮีย
เรา ไม่น่าไหววะ
กันไอ้เฮีย
โอ้ยเฮียสามตัวเลยสัตว์
กลับไปกันเฮีย
ไปเหอะไอ้เฮีย ไอ้เฮียเพื่อนกูจัดตรงนี้นะเอาแค่สี่บล็อกพอ
เออเฮีย
เออแค่เดี๋ยวพอละ เฮียบ้านเราต้องยิ่งใหญ่วะเฮียเป็นไปคุณคุณว่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ย เพื่อไอ้เฮียแหละ
ไม่รู้ว่าเฮีย มีอะไรใส่หมด อ๋อเตียง ไม่ต้องถามเพื่อน ว่าเพื่ออะไรกูมีอะไรกูใส่หมดตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย กูรั่วเลยจัด
เฮียกูจะโทษก่อนใช้โทมเดี๋ยวนึง เฮียเฮีย
เหี้ยวางตรงไหนเนี่ย โหเตรียมให้กูมาสิบสิบอันเลยแหละ
เออเอาอย่าฟังนอกดิ
กูเตรียมไม่นุ่มเหรอ
พร้อมบวกเพื่อน
เอาเหี้ยไปพวก เอามามาไปไปวางข้างนอกก่อน อ่า โหหน้าบ้านเราเนี่ยมีเอ้ย มีคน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 
เฮ้ยบอยสู้เขาอ่ะ
นึงกูเอาเองไอ้เหี้ยมาบุกถิ่นบ้านเกิดกูได้ไงไอ้สัตว์ จริงไหม
เออเฮีย
ไอ้เหี้ยมาฟาร์มของบ้านกูได้ไง ยังเนี่ยไอ้สัตว์ดำเนี่ย นึงกูตามไอ้เหี้ยดำแป๊บมันกำลังวิ่งไปฟาร์มของ โดนกูซัดไงไอ้สัตว์ นี่ก็นี่ก็ นี่ก็ <laughs> ฆ่าแม่งเลยสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยได้ประตูอีกสามมันเพื่อน ไปเสริมบ้านเราดีกว่า
โอ้โห เฮีย ถ้ากูเป็นฝรั่งกูกูกูคงไม่ได้ฟังฟังจับใจเลย
เกมเหี้ยนี่แม่งแม่งยังมันเหมือนเดิมเลยวะเออ
ไอ้บอส
อะ
ว่าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กูวางกล่องไม่ได้
ไอ้เหี้ย กูจะหลุดไอ้สัส ไอ้เหี้ย
โอ้
อ่ะพอแล้วเอาอีก
แค่กล่องเดียวเนี่ย
เอาประตูอีก
โอ้โห
ไอ้เหี้ย กูรั่วเลยไอ้สัส
เออกูพร้อมใส่
เอาไอ้เหี้ยไม่ใส่อ่ะ
ตัว
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ดี โยนกูตีเหี้ยที่ไหน ไอ้สัส
ดูของกันในกล่องเลยไอ้เหี้ยเราแม่งรวยจัด
ไปเหรอว่าตัวตาวันเหรอ
เราเรารวยแล้ว
โอ้โห
เยี่ยมตาไหลเลยตัด โอ้
กี่รวยจังเลย
เหนื่อยวะ
อ๋อมีขวานปะ
มีเพื่อน
ตัดดิเนี่ยเตียงอะ
ไอ้เหี้ยเตียงเราวางเยอะขนาดนี้เนี่ย
เตียงใครไอ้เหี้ย
เตียงใครไม่รู้กูตัดแบบ โอ้ยตาไหลสัตว์ เกมเหี้ยน่ะ
เอาอะไร
ไอ้เหี้ยกับบึมไม่หยุดเลยสัตว์ เออพังแล้วเพื่อน
บอกบอกดิจะสงกรานต์นะไม่ตรุษจีนเนี่ย
<laughs> สัตว์จุดไม่ประพักเลยเหี้ยประทัดอะ ฮะ
อ๋อใครวะเสียงอะไรวะ
ใช่ใช่ มันตัดไม้ใครไม่รู้ไอ้สัตว์ เหี้ย
รอวะเฮีย
มาหยามกับถิ่นเราได้ไงวะไอ้เหี้ย มันตัดแถวไหนวะ
เออเสียงใกล้อยู่นะเว้ย
เสียงมันคือแบบมันมันให้รู้เว้ยว่าคือตัดไม้แต่ไม่รู้ตรงไหน ใครตัดไม้ นี่ข้างหน้ากูข้างหน้ากู ทิศร้อยสี่สิบไอ้แดง มันยิงมึงเหรอ
เออเสียงอะไรเปล่าเปล่า
ตาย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  ไม่รู้ว่าใช่เชี่ยนี่ป่ะที่มาตัดไม้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเหี้ย
ใช่ใช่มันมีไม้อยู่เจ็ดพัน มันโดนกูปล้นหมดอะ
ใหญ่ไว้ไอ้เหี้ย
โดนกูปล้นแล้วแค่นั้นแหละ
ไปดับไหม
ได้ได้ไปดับปะ
ไปปลายังไม่มีปืนเล่นเลยนะเหี้ย
ใช่ ต้อง
ไอ้มึงทิ้งแล้วไหนเหี้ยปลานะสี่ลูกนะ
ได้ได้ได้ กูออกไปด้วยก่อนนะ
เออ
แดงมันกำลังลงไอ้เหี้ย
อย่าเสือกลงหลังคานะ
เสียวคนปะ
เก็บแล้วหนึ่งลูก
เดี๋ยวปะ
ลูก
มึงมึงเก็บไอ้ลูกหลังนั่นเลย เก็บละ มึงเปิดไอ้เลเซอร์เหรอ
เออเบิร์ด
อ๋อ
อ๋อเหี้ยหลอกตัวเองไอ้สัส
เฮีย
ร้อยเลยขายเว้ย
บ้านเราไม่มีกระสุนทองว่ะใช่ปะ
ใช่ ไม่มีอยู่หลงทองอ่ะไม่แค่ได้เฮีย เหลือเรื่องไว้เฮีย
ความแรกอะนะ
เออ
เฮ้ยมีคนขี่รถไฟมาแต่ เฮ้ยทำไมเหมือนมันจอดอ่ะใช่ปะ เฮ้ยมันจอดไอ้แดงมันจอดมันจอด
อะไรวะ
เสียงรถไฟมันเหมือนมันจอดเว้ย
ตาย
เยอะปะ
คนเดียวคนเดียวเห็นคนเดียว ตัวเต็ม
ตรงไหน
หน้ากูสองร้อยหกสิบ ศพนะศพนะแต่ตัวไม่รู้ศพอะตายคนหนึ่งแต่กูไม่รู้มีพวกเปล่า เก็บดิมอสใช่ปะจะศพปะเนี่ย
เต็มเลยของ
อ๋อเฮียเตียงอะไรนะ มีเป่าด้วยเหรอ
ใช่ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงเก็บไอ้แดงเก็บ
เก็บไม่ได้มอส
เก็บอีกอันหนึ่งไง
อ๋อ แต่ได้เปล่าว่า เก็บได้มาเก็บเป่าได้ปะ
เก็บได้เก็บได้กดกดกี่ครั้ง โหเต็มเลยของไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยิงตัวเดียวอิ่มเลยเหรอ
เออเฮีย
มึงเก็บมึงเก็บมานะ
แล้วแล้ว กูเปลี่ยนประตูที่นี่ได้ป่ะไอ้สัตว์
เออมันช้า
เฮียก่อนเฮีย
ไปฟูเลยสัตว์โคตรเยอะ แต่ว่ามันจะมาบึ้มมาเด มันมีอาร์ซีโฟ
ไปเพิ่มเหรอ
ไม่เหรอ
มีมีซีโฟเหรอมันเอาซีโฟมา
มันมีแต่ลูกบ้องแต่มันไม่ไม่มีบ้องมั้ง เห็นนะเนี่ยกล่องเนี้ย
ที่กล่องเต็มว่ะเฮีย
เออนี่ไงมันมีซีโฟหกลูกใช่ไหม
กล่องเต็มว่ะ
อืม